นะคะ ตรวจการบ้านนะคะ ข้อที่ 7 1 ย่อย ข้อที่ 1 มีค่า 0.1361 ตรงไหม ตรงแล้วใช้ปากกาสีแดงตรวจถูกได้เลย เก่งมาก ถ้าเร็วไปบอกนะ ข้อที่ 2 นะคะ โจทย์หา px มากกว่าเท่ากับ 6 6 เอาไหม 6 เอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอา ไม่เอาเหรอ ตั้งแต่นะ
เอา
มีหรือเท่ากับนะเนี่ย 6 7 เอาไหม
เอา
8 เอาไหม 9 เอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอา จริงมันมีแค่ 8 n เป็น 8 อะเนาะ ก็ 6 7 8 หา px เท่ากับ 6 ได้ 0.2964 ตรวจเลยลูก ถ้าเอ๊ะอันไหนบอกนะ px เท่ากับ 7 0.1978 หอมเนาะ และ px เท่ากับ 8 0.0576 รวมกันจะได้ 0.5518 ตรงไหม
ถ้าปัดทศนิยมได้ไหม
ปัดทศนิยมกี่ตำแหน่งลูก
สี่ปัดตำแหน่งที่สี่
ข้อตรงไหนเหรอลูก
0.2964อะหนูปัดเป็น65
แล้วมันเป็น 2964 อะไร ปกติครูก็จะปัดอยู่แล้วนะ 28คูณ 0.1176 คูณ 0.09 มันได้ 0.29635 ปัดแล้วอะเป็น 64 ไง ใช่ไหม ใช่ไหมคนอื่นได้อย่างนี้ปะ ได้แบบครูปะ ไม่ นักเรียนได้ 65หรอ นักเรียนใช้ 0.7 กำลัง 6 ได้เท่าไหร่ลูก
ของหนูมันเป็นศูนย์จุดไอ้ตรงคูณนั่นนะคะมันเป็น 0.117649
อ๋อ หนูใช้ 649 ไปเลย โอเคได้
ก็ครูบอกว่าตรงนั้นไม่ให้ปัด
โอเค โอเค ได้ ได้
ใจเย็นวุ้นใจเย็น
ได้ ไม่มีปัญหา
ก็ถามเฉยๆก็คิดว่าตัวเองอะผิด
เพราะว่าที่ครูเคยบอกไว้ใช่ไหม พอดีมันมีบางห้องที่ยังไม่ได้อันนี้ไง ก็เลยใช้ไป ใช่ เข้าใจ เข้าใจ แต่ตอนแรกงงว่าทำไมปัดอีกไง แต่ว่าถ้าอย่างนี้ก็โอเคนะคะ ก็จะเป็น นักเรียนก็จะได้ 0.2965 โอเคไหม โอเค ตรงแล้วนะ ตรงแล้วนะ ตรงนี้ต้องเป็น 6 5 นะคะ อ่ะ ต่อไปตัวที่ 2 ตรงไหมลูก
ได้0.1977
อ่ะ 0.1978 ไหม
77
77 อ่ะ นักเรียนใช้ 0.082 อะไร
โอเคโอเค 0.0 82 3543
3543 นะ แล้วก็คูณกับ 0.3 ถูกไหมลูก โอเค ก็จะมีคำตอบเป็น 0.197 77เหรอ โอเค ตัวสุดท้ายตรงไหม
ตรง
ตรง ดังนั้นทั้งหมดมาบวกกันก็จะค่าเปลี่ยนตรง2อันแรกใช่ไหมลูก ถูกไหม ตอบครูหน่อยเถอะ
ใช่ค่ะ
0.2965 บวก 0.1977 บวกกันก็จะได้อะไรลูก 0.5518 อย่างนี้นะ โอเค ปรับทศนิยมนิดหน่อยแต่ค่าไม่ได้ต่างกันมากลูก โอเค ต่อไปข้อที่3ก็ต้องมีค่าเท่ากับ 0.5518 เหมือนกันปะนะคะ ข้อที่3ก็จะมีค่าเป็น 0.5518 เหตุผลเพราะมันใช้ P6 P7 และ P8 บวกเหมือนกันเลยจริงไหม ใช่แล้วนะคะ เราก็เลยได้ค่าเท่ากัน โอเค ข้อที่3ผ่านไหม ไปข้อที่4 ข้อที่4เขาให้หา x ที่มากกว่าหรือเท่ากับ3 น้อยกว่าหรือเท่ากับ7 ก็ 3 4 5 6 7 แต่เผอิญที่เรามีแล้วคือข้อแรกมี px 4 px 6 กับ px 7 มียัง มีแล้ว ดังนั้นเราก็เลยหาแค่ px 3 กับ px 5 px 3 นักเรียนได้ 0.0467 ไหม
ได้
โอเค px 5 นักเรียนได้ 0.2541 ไหม
ได้
งั้นครูขออนุญาตนักเรียนช่วย ครูบอกค่าตรงนี้อีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันอาจจะไม่ตรงหมดนะ อันไหนคะ
มากกว่า
นี่มันไม่ได้มากกว่า7นะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ7 8ไม่เอาสิ เห็นอันนี้ไหม x อยู่ระหว่าง3ถึง7 3 4 5 6 7 แล้วหรือเท่ากับที่3เอาด้วย หรือเท่ากับที่7เอาด้วย 8ไม่ได้อยู่ในช้อยเลย ใช่ เอาน้อยกว่าสิลูก จิ้มเข้าไปที่ x เนี่ยคือน้อย ถ้าอ้าปากให้ x คือมาก
โอเค
โอเคเปล่า เอานักเรียนเอา8มาด้วยเหรอ แก้ไขซะ ต่อไป 3 px 3 เราก็จะใส่เป็น
0.04
0.0467 px 4 จากข้อแรก ช่วยบอกครูหน่อยลูก
0.1361
เสียงดังฟังชัดกว่านี้อีกนิดนึงเนาะ ช่วยวุ้นหน่อย
0.2541
0 จุด
0.2965
และ
0.1977
1977 โอเค ทั้งหมดบวกกันนะคะ เดี๋ยวครูลองจิ้มบวกอีกทีหนึ่งว่าเท่านักเรียนไหม 0.9311 ไหม ใช่ไหม 0.9311 ไหมคะ โอเค อ่ะ จบของแบบฝึกหัดท้ายบทซึ่งมันถาม 4 ข้อนะคะ ซึ่งนักเรียนเล็งไว้อย่างหนึ่ง ถ้านักเรียนหาค่า p ไม่ว่าอันใดอันหนึ่ง แล้วมันเกินเลข1นักเรียนอาจจะจิ้มเครื่องคิดเลขผิด เพราะว่า p ทั้งหมดบวกกันได้แค่1ใช่ไหม ดังนั้นถ้าเราจิ้มแล้วเกิน1แสดงว่าเราอาจจะผิดพลาดตรงไหนแล้วใช่ไหมลูกนะคะ นักเรียนเปิดกลับไปที่แบบฝึกหัดหน้า 220 โจทย์ข้อ 2 ค่ะ โจทย์ข้อ 2 ในการโยนเหรียญที่ไม่เที่ยงตรงเหรียญหนึ่งพบว่าโจทย์เลย อันนี้ข้อ 4 มีใครยังไม่เสร็จไหมครูจะไปแล้วนะ มีใครยังไม่เสร็จยกมือ โอเคอ่ะรอ ไม่เสร็จก็แค่บอก รอได้ แต่ต้องบอกเท่านั้นเอง โจทย์รอเลยหน้า 220 ข้อ 2 นะคะ เขียนโจทย์ข้อ 1 ย่อยแล้วตอบก่อนนะ ไม่ใช่เขียนโจทย์ทีเดียวหมดนะลูก ครูเสร็จข้อ 4 ยัง เสร็จแล้ว มีใครไม่เสร็จข้อ 4 ไหมลูก โอเค โจทย์หน้า 220 นะคะ ข้อ2จ้ะ
หนึ่งหนึ่ง
นักเรียนเขียนโจทย์ข้อ1แล้วนักเรียนตอบก่อนนะ ข้อ1นักเรียนตอบได้ไหม ตัวแปรสุ่มที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม x มีเลขอะไรบ้าง
หนึ่ง
จงหาค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม x ค่าที่เป็นไปได้อะ <laughs> อันนี้ดาวเต็มยัง เต็มแล้ว เอาให้คนดาวยังไม่เต็มตอบ เขียนโจทย์เสร็จแล้วเหรอลูก อ๋อ จะรอตอบแล้วใช่ไหมอ่ะมีใครจะลองตอบไหม
ถ้าดาวเต็มสักห้องมีแบบดาวพันเพดานไหม
คนที่เขายังไม่เต็มยังไม่ครบเลยแกจะไม่ให้เขาเลยเหรอ
ไม่หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าห้องสามเต็มแล้วของเรามีแบบห้องสามรอบสองโควิดไหม
อ๋อ ทั้งห้องเหรอ ไม่มีทางทัน เชื่อไหม เชื่อ <laughs>
กี่รอบ
แต่ห้องเนี้ยดาวเยอะนะเนี่ย
เราก็เก่งเลย
ไม่มีใครตอบไง ไม่แน่ใจใช่ปะ อ่ะ โจทย์พูดถึงการโยนเหรียญไม่เที่ยงตรงเหรียญหนึ่ง ความน่าจะเป็น ใครโจทย์เสร็จฟังนะ ความน่าจะเป็นที่เหรียญออกก้อย ในการโยนเหรียญแต่ละครั้งคือ 0.6 ออกก้อยนะ แต่ด้านตัวแปรสุ่มครูบอกให้ดูว่าตัวแปรสุ่มสนใจอะไร คือจะเป็นตัวนั้นใช่ไหม สนใจการออกหัวไม่ได้ออกก้อย แสดงว่าข้อนี้สนใจออกหัวนะนักเรียน ดังนั้นความน่าจะเป็นก็คือ P เนี่ย นักเรียนว่า P ที่เขาเวลาหาค่า P กับ1ลบ P อ่ะ P ควรจะเป็นหัวหรือก้อย
ก้อย
ส่วนตัวแปรสุ่มเป็นตัวบ่งบอกว่าสนใจอะไร สนใจอะไรก็จะเป็น P ใช่ไหม
ใช่
สนใจอะไรก็ต้องออกหัว ดังนั้นเนี่ย ถ้าออกก้อย 0.6 ก็ต้องเป็นส่วนที่ไม่สำเร็จใช่ไหม
ใช่
ส่วนที่สำเร็จจึงเป็น 0.4 ถูกต้องไหมลูก จริงปะ ดังนั้นข้อนี้ถ้าเราอ่านโจทย์เร็วๆผ่านๆ ไม่ได้สนใจว่า e ที่ 0.6 เป็นออกก้อย เราจะเผลอเอาหัวเป็น 0.6 ดังนั้นคำตอบจะสลับกันทันทีเลยใช่ไหม วิธีคิดก็จะผิดไปหมดแต่ทีนี้ เวลาเราโยนเหรียญเนี่ย มันจะมีแค่2เหตุการณ์คือหัวกับก้อย แต่ว่าเหตุการณ์ที่ออกมาเป็นตัวแปรสุ่มจะไม่ใช่1กับ2 หรือไม่ใช่0กับ1 แต่เราต้องดูว่ามันโยนกี่ครั้งไงนักเรียน มันโยน6ครั้ง ดังนั้นเนี่ย เหตุการณ์ที่จะเป็นไปได้ก็จะเป็น0ถึง 0ถึง6นักเรียนดูไม่ค่อยกล้าตอบเลย ตอบได้นักเรียนผิดก็เดี๋ยวครูช่วย ดังนั้นนักเรียนจะเขียนว่า ใน ค่า ตอบพร้อมครูเลยก็ได้ ตอบค่าของตัวแปรสุ่ม เพราะเขาถามว่าอะไรเป็นอะไรได้บ้างใช่ไหมลูก เงียบ
ใช่
โอเค คือ0เอาไหม
เอา
0หมายถึงไม่ออกหัวเลยสักครั้งใช่ไหม 0 1 2 3 4 5 6อันนี้คือออกหัว1ครั้ง ออกหัว2ครั้ง 3ครั้ง 4ครั้ง 5ครั้ง 6ครั้ง เพราะเราโยน6ครั้งไง มากสุดก็ออกหัวได้6ครั้ง น้อยสุดก็คือไม่ออกหัวเลยสักครั้ง ถูกต้องไหม โอเค ข้อที่1เรียบร้อยแล้ว โจทย์ข้อที่2ต่อเลย จงพิจารณาว่าการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x เป็นการแจกแจงทวินามหรือไม่ พร้อมทั้งให้เหตุผลประกอบ ถ้าเป็นการแจกแจงทวินามต้องพิจารณากี่ข้อนะ 3 ข้อ โอเค เรียนนานแล้วแต่ยังตอบเสียงประมาณนี้ว่า3ก็แสดงว่ายังพอจำได้ เขียนโจทย์ก่อนนะลูก แล้วค่อยตอบ แล้วนักเรียนคิดว่าข้อแรก การโยนเหรียญ6ครั้งแต่ละครั้งนักเรียนว่าเป็นอิสระต่อกันไหม
เป็น
เป็น การโยนเหรียญทั้ง6ครั้งเป็นอิสระต่อกัน ข้อที่1นะ เราจะเช็ค3ข้อนะคะ อันนี้ครูเขียนรอไว้ก่อนนะ ข้อที่2ต้องพิจารณาผลลัพธ์ต้องมีสำเร็จกับไม่สำเร็จสำเร็จต้องออกหัวหรือก้อย
ออกหัว
ออกหัวใช่ไหม ดังนั้นไม่สำเร็จก็คือออกก้อยหรือใช้คำว่าไม่ออกหัวก็ได้ลูก เพราะเขาต้องการให้มันเป็น2กรณีใช่ไหมลูก
ใช่
<laughs> อันนี้คือพยายามตอบใช่ไหมก็เลยจะตอบแบบเหนื่อยๆนิดนึง ต่อไปข้อที่3ความน่าจะเป็นต้องบวกกันได้อะไรนะ
ได้หนึ่ง
ใช่ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ ซึ่งเหตุการณ์มี2แบบเนาะ ก็ต้องพิจารณาเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็คือสำเร็จกับไม่สำเร็จ แต่นี้เขาให้ความน่าจะเป็นมาว่า e ที่สำเร็จ e ที่สำเร็จคือ 0.6 หรือ 0.4
0.4
0.
6ไม่ใช่เหรอ
เอาอ่านโจทย์สิ
0.6ไม่ใช่เหรอ
0.4
0.4
บอกแล้วว่า
นี่แน่เขาสนใจออกหัวแล้วเขาบอกออกก้อยเป็น 0.6 ดังนั้น 0.4 ก็ต้องเป็นหัวใช่ไหมคะ 0.4 สำเร็จที่เหลือ 0.6 ไม่สำเร็จเนาะฮัลโหลจ้าฮัลโหลพี่ก้อยไม่ได้ยินเลยฮัลโหลฮัลโหลจ้าว่าไงจ้าจ้ามีหนูลงไปมาแล้วอ่ะหนูลงไปมาแล้วอ่ะใช่มาแล้วหนูลงไปแล้วเขาเจอลองแล้วแล้วก็เจอหนูแป๊บหนึ่งแล้วก็คุยกับเอิร์ธต่อใช่ไม่แน่ใจว่ากลับหรือยังจ้าจ้าจ้าอ่ะสำเร็จ
โอ
0.4 ไม่สำเร็จ 0.6 ดังนั้นมันรวมกันได้1ไหม
ได
ได้
้
ดังนั้นเราก็จะตอบว่าข้อนี้เป็นการแจกแจงปกแบบขอโทษดีเป็นการแจกแจงทวินามไหม
เอ
เป็นการแจกแจงทวินามเพราะว่าการแจกแจงทวินามต้องพิจารณากี่ข้อลูก3ข้อเนาะโอเคนี่คือข้อที่ 2.2 ข้อที่ 2.3 อย่าเพิ่งเขียนนะ เขียนไปยัง ฮัลโหลทุกคน ยัง ข้อ 2.3 เราจะเอาไว้ทำท้ายสุด เราจะไป 2.4 ก่อน เพราะ 2.3 เนี่ยมันง่าย เดี๋ยวพิจารณาให้ดูก่อน เอาไปทำที่บ้าน 2.3 คือหาความน่าจะเป็น มันก็คือ P บ้านนักเรียน ใช่ไหมที่เราทำกันมา ที่ออกหัวน้อยกว่า 3 ครั้งก็คือ PX น้อยหรือน้อยกว่าเท่ากับ
น้อยกว่า
น้อยกว่าเฉยๆ ใช่ไหมน้อยกว่าไงนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็ต้องหาประกอบไปด้วย 0 1 2 บวกกัน อันนี้นักเรียนก็ทำเหมือนเดิมอะไปคิดที่บ้านนะ เราจะมาตรงนี้ก่อนที่เรายังไม่เคยทำนะคะนักเรียนเขียนข้อ 2.4 มาก่อนเลย เขียนโดยเฉลี่ยแล้วเหรียญจะออกหัวกี่ครั้ง เขียนโจทย์ก่อน เราจะสอนทำอันนี้ก่อนเนาะเร็วไปปะเนี่ย ไม่นะ เราจะทำข้อ 4 กับข้อ 5 ด้วยกัน แล้วก็การบ้านมีแค่ข้อ 3 เนาะ น่าจะไม่ทัน
อืม ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ใช่
โอเค เขียนโจทย์ยัง 2.4 เขาถามว่าโดยเฉลี่ยแล้วจะออกหัวกี่ครั้ง ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายคือนักเรียนเขาหาว่าเขาหาค่าคาดหมาย ค่าคาดหมายที่เราสนใจไง คาดว่าจะเป็นยังไงบ้าง ดังนั้นเนี่ยนักเรียนลองเปิดย้อนไปที่หน้าสูตรของตัวเอง จำได้ไหมที่เคยจด จำได้ป้าที่ครูให้จดก่อนที่เราจะเรียน เน่หน้านี้การแจกแจงทวินามเนี่ย สูตรนี้เราทำจนค่อนข้างจะคล่องแล้วจริงไหมจริงเปล่า อ้าวยังอีกเหรออันแรกอะนะ เนี่ยนะ ฮะลืมอะไรล่ะก็ที่ทำกันบ้านไง n เลือก x ไง ใช่เปล่า อ๋อ พอมันเห็นเป็นตัวแปรนักเรียนเลยงงๆใช่ไหม ตัวเดียวกัน แต่เรารู้ว่าตรงนี้บวกกันได้1ใช่ไหม ตัวบนบวกกันได้อะไร n ตกใจแล้วเนี่ยที่บอกว่าไม่เข้าใจ ตอนแรกๆฉันทำหน้าตาบอกอ๋อเริ่มเข้าใจแล้วอยู่เลย อันนี้ที่สอนไปแล้ว แต่วันนี้เราจะมารู้สูตรค่าคาดหมาย กับส่วนเบี่ยงเบน ซึ่งมันสั้นมากเลยเห็นไหม ค่าคาดหมายของเราจะไม่ได้สูตรเยอะเหมือนที่เรื่องก่อนหน้านะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นการแจกแจงทวินามแล้วใช่ไหม สูตรจะสั้นมาก เดี๋ยวลองกลับไปดูที่แบบฝึกหัดนะคะ จะทำให้ดูว่ามัน easy แค่ไหน เขาบอกว่าให้หาความว่าโดยเฉลี่ยแล้วเหรียญจะออกหัวกี่ครั้ง มันคือการเขียนตามไหมลูกหาค่าคาดหมาย หรือมิว x สูตรหาจากอะไรนะ n คูณ p ข้อนี้ n เป็นเท่าไหร่ ย้อนกลับไปดูที่โจทย์ n เป็น 6 p 0.4 1 ลบ p 0.6 ใช่ไหม
ใช่
ดังนั้น n ก็จะเขียนแทนเป็น 6 คูณ 0 จุดอะไร 0.4 ทันปะเนี่ย โอเค คูณแล้วได้ ทำไมมันเป็นยังไงนักเรียน ทำไมมันถึงไม่ตอบ 2.4 6 4 24 ทศนิยม 1 ตำแหน่ง ตอบตอบเลย โดยเฉลี่ย จะขึ้นหัว กี่ครั้ง 2.4 ครั้ง ทันไหม ดังนั้นถ้าเวลาเรารู้ค่า n เรามอง n เป็น p เป็น1ลบ1ลบ p เป็นค่าคาดหมายคือง่ายมากๆ ง่ายกว่าหาค่าความน่าจะเป็น p อีกใช่ไหม วันนี้เหมือนบิวไม่ขึ้นเลย ปกติจะแบบตอบเสียงดังฟังชัด วันนี้เสียงเหมือนแบบดูงง แต่เหมือนทำได้ ก็เลยไม่รู้ว่าทำได้ไหม 2.4 เสร็จไหม ไปต่อ 2.5 เขียนโจทย์เลย โจทย์ 2.5 คือ จงหาความแปรปรวน เอาเขียนเป็นเพื่อนก็ได้ จงหาความแปรปรวน และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ของตัวแปรสุ่ม x เราหานี้ก่อนเนาะ หาความแปรปรวนก่อน ซึ่งก็คือซิกมา x กำลังสองใช่ไหมลูก
ใช่
โอเค สูตรซิกมา x กำลังสองใช่ np คูณ1ลบ p ไหม ต้องไม่มีรูทใช่ไหม ถ้าตรงตัวแปรมีกำลังสองในนี้ต้องไม่มีรูท แต่ถ้าไม่มีกำลังสองเราถึงจะมีรูทใช่ไหม
ใช่
ใช่
โอเค สอบเสียงดังมาหน่อย ค่อยรู้สึกดีหน่อย n เป็น ขออีกรอบ p เป็น1ลบ p เป็น ดีมาก แล้วเราจะแทนได้ไหมเนี่ย แทนได้ปะ ลองแทนเองดิ ใครได้ค่าความแปรปรวนคนแรก แจกดาว ขอเป็นคนที่ยังไม่ได้ยังไม่ดาวไม่ครบนะ หือแฟงหือเลย ได้เปล่า เอาเปล่าภูมันทำท่าเหมือนจะตอบเลยวะ ภูสีแดง เอาสีแดงมาใช้นะภู วันนี้ห้องนักเรียนเงียบมากเลยอะ เอาตอบไลน์ภู
1.14
หนึ่งจุดอะไรนะ
1.44
1.44เอ้ย แน่นอนว่ะ มีอะไรคูณกันบ้างลูก n เป็น 6 p เป็น 0.4 1 ลบ p 0 จุด 0 จุดอะไรนะ เออ สายตาสั้นไหมเนี่ย อุตส่าห์ตอบถูกแล้ว 1.44 หน่วยเป็นครั้งกำลังสอง เป็นกำลังสอง เพราะว่าตัวนี้เป็นกำลังสอง หน่วยเป็นกำลังสองด้วย อ่ะ โอเค ยังมีอีกอันนึงเผื่อใครจะหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานให้ครู นะคะ หาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานง่ายกว่าอีกเนี่ย เพราะว่าสูตรส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานสูตรเหมือนกันแต่มีอะไร
รูท
มีรูทดังนั้นซิกมา x คือรูทของ np คูณ1ลบ p แต่ครูจะไม่คิดเลขแล้ว ครูจะใส่เป็นรูท 1.44 ขอคนแรกยกมือ โอ้โหไร้กาดเดี๋ยวไม่ให้เลย ยกมือแล้วครูต้องให้ก่อน แล้วแกตอบไปแล้วเนี่ย อ่ะให้ ข้างหลังยกมือแล้วต้องครูให้ครูเลือกก่อนนะลูก เมื่อกี้มันยกพร้อมกันด้วยเนี่ย ได้ 1.2 หน่วยเป็นครั้งหรือครั้งกำลังสอง ฮะ ครั้ง เพราะว่า ตัวอันนี้ไม่ได้มีกำลังสองเนาะตอบตอบ ง่ายไหมค่าคาดหมายความแปรปรวนและส่วนเบี่ยงเบนของกรณีที่เป็นการแจกแจงทวินาม
ง่าย
ง่าย ง่ายกว่าอีที่เรียนมาก่อนหน้าอีกใช่ปะ
ใช
เห็นไห่มนะคะอ่ะตอบตอบให้หน่อยความแปรปรวนคือ 1.44 ครั้งกำลังสอง ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือ
หนึ่งจุด
1.2 ครั้ง อ่ะ ดังนั้นเวลาเหลือนิดนึง จะไปเลยหรือจะทำต่อแล้วแต่
ไปเลย
<laughs> เอ๊ะยังไงนะ
ไม่ทำแล้ว
ไม่ อ๋อ ดังนั้นนักเรียนไปทำต่อข้อ 2.3 ก็คือ หาอะไรลูก เขียนโจทย์เสร็จใช่ไหม มันก็คือ p x อะไร น้อยกว่า 3 ใช่ไหมลูก คิดว่าทำได้ไหม
ทำได
เนาะ โอเคอ่ะ
้
งั้นเดี๋ยวเฉลยครั้งหน้านะคะ โอเค หัวหน้าบอกค่ะ